ผอ.สพป.กาญจน์ เขต 3 ห่วงเด็กชายขอบเข้าไม่ถึง AI เปิดโครงการส่งเสริมการผลิตใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ดร.ชัยนนท์ นิลพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เปิดการอบรมโครงการส่งเสริมการผลิตและการใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้การสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม AI เครือข่ายการจัดการศึกษาที่ 7 ห้วยเขย่งปีล็อก ให้ผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 โรงเรียน 1 โรงเรียนสาขาได้แก่ โรงเรียนบ้านท่ามะเดื่อ โรงเรียนบ้านปากลำปิล็อก โรงเรียนบ้านห้วยเขย่ง โรงเรียนบ้านประจำไม้ โรงเรียนบ้านไร่ป้า โรงเรียนบ้านไร่ โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ และโรงเรียนเพียงหลวง 3 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และสาขาพระธาตุโบอ่องจำนวน 150 คน ณ เทศบาลตำบลทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยดร.ชัยนนท์ นิลพัฒน์กล่าวว่าในยุคสมัยและสถานการณ์ปัจจุบัน AI มีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะเป็นเครื่องมือช่วยให้ครูผู้สอนสามารถพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนการสอนได้ อีกทั้งเป็นการลดภาระให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น และสามารถสอนให้นักเรียนใช้ AI ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในโรงเรียน ขอฝากให้ครูผู้สอนนำสิ่งที่วิทยากรสอนในวันนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับการจัดการศึกษาและนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ด้านนายโสพลเรืองบุญผู้อำนวยการโรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ ประธานเครือข่ายการจัดการศึกษาที่ 7 ห้วยเขย่งปีล็อกกล่าวว่า โครงการส่งเสริมการผลิตและการใช้สื่อนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ การสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม AI นั้น ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อการจัดการเรียนการสอนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเตรียมความพร้อมของครู ในการจัดการเรียนการสอนและเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ทั้งต่อตนเองและผู้เรียน และใช้เป็นแนวทางในการพัฒนางานและความคิด เกี่ยวกับเทคโนโลยีมัลติมีเดียในด้านการศึกษา บอร์ดเกมทางการศึกษาต่อไปในอนาคตได้อีกด้วย